Hur ser vi, det ser vi nästan använder ordet feminism till exempel ens i Sverige.
สวัสดีค่ะ นางบ้านป่าสวีเดน ถอยก่อนลูกถอยก่อน แมวพี่น้อง แมวเป็นขโยงเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดตัวพี่น้อง อะไรก็ให้กินแล้วไง ก็สิกินดูแต่เนาะ อืม แปดเก้าโตไปแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้วันอังคาร ที่ห้าพฤศจิกาเนาะจ้ะ เอ้า คือสีฝนตก มีละอองฝนด้วยนี่ บ่มีหยังดอกว่าสิไปอัน ตื่นขึ้นมาก็หาแนวเฮ็ดนะพี่น้อง กินกาแฟแล้วตื่นแต่เช้าๆพุ่น แต่ว่าก็เป็นตาเฮ็ดบ่นี่ละอองฝนคือตกมาแยะมาแยะ เห็นใบไม้มัน ไอ้ โลนหลายนะว่าสิกวาดใบไม้ให้มันสะอาดหูสะอาดตานะพี่น้อง นี่ แต่ว่าอากาศแบบนี้ก็บ่ บ่ค่อยดีปานใดเฮ็ดให้คนบ่สำบายเด้นี่ อืม ว่าสิกวาดใบไม้ เพราะว่ามันก็สิเซาอันนั้นแล้วล่ะพี่น้อง มันเซาร่วงแล้ว แล้วก็ฟืน หาเก็บเศษฟืน มันร่วงแถวนี้นะพี่น้อง ทำความสะอาด อ่ะ ให้มัน แถวนี้ก็สิมีแต่ผักเด้อพี่น้อง ผักกูดผักอันนั้น ต้นไอ้ ต้นกระเทียมป่านั่น เอามาปลูกไว้ จักพ่อใหญ่เพิ่นเอาไปถิ่มไสเด้อบัดนี้เด้อ ขุดถิ่มเบิดพี่น้อง อ้า ต้นดอกไม้แถวนี้นั่น พ่อใหญ่ขุดถิ่มเบิด เพราะว่าเพิ่นตัดต้นไม้นี่นะ เพิ่นตัดงามันนี่ ตัดงามัน พี่น้องมาเบิ่งเห็ด เห็ดอีหยัง เดี๋ยวสิหาไม้มาเคลียร์ก่อน <laughs> เดี๋ยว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  มาหาไม้ก่อน หาไม้มาเคลียร์สิเห็ด เห็ดอะไร บ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหาไม้มาเคลียร์ก่อน งามแหม ก็เห็ดนางรมนี่แหมมันกินได้บ่ล่ะพี่น้อง อืม นี่มาอยู่สวีเดนหลายปี เบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เห็ดอีหยังหมู่เจ้าว่า คือเห็ดนางรมเนาะ เบิ่งเบิ่งเป็นตานึ่งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดฮู้แล้ววะนี่พี่น้อง กินได้บ่นี่ คือเป็นตาแซ่บแท้ หลายนำเด้พี่น้องพี่ เด้ นี่แม่นเบิดเลย เขาสิเกิดหม้องนี้ทุกปีแหม คันแม่ใหญ่นางกินได้นี่บ่ยังแท้ๆล่ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บเบิ่งติล่ะพี่น้อง เห็ดอีหยังพี่น้อง นี่ เดี๋ยวดึงเบิ่งติล่ะ เป็นตา คือเห็ดนางรมเนาะเพีย เบิ่งบ่บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง คือเกิดมางามแท้เว้ยดอกใหญ่พร้อมพู้น บานโปเปเวอยู่ แถบนี้แม่นเบิดเลยพี่น้องนี่ อืม เขาสิเกิดแถบนี้ทุกปีทุกปี ว่าแม่ใหญ่นางบ่ฮู้ว่าเห็ดอิหยัง งามคักงามแน่ เป็นตานึ่งใส่ปลาแซ่บเนาะพี่น้องนี่เบิ่ง นี่ เฮ็ดหยังผู้ใดรู้จักบอกแหน่นี่ กินได้บ่ มันคืองามเป็นตานึ่งแซ่บแท้ บ่กล้าเอามือจับย้านเป็นเห็ดตายเบื่อ หอมอยู่เด้พี่น้อง นี่ถือกลิ่นหอมหอม เห็ดหยังพี่น้อง เห็ดหยังพวกโตรู้จักบ่ ฮะ คืออยากรู้นำเบิดซุอย่างแท้ มีแต่โตอ้วนแมวก็ได้ หอมหอมพี่น้องนี่เอาไม้เขี่ยเบิ่งหอมหอม หอมเห็ดน่ะแหม อืม ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่ใหญ่ อันนี้ก็รังนก ไปหาไม้หาอันแนวกวาดก่อนพี่น้อง มาฮอดเมืองไทยได้สามมื้อมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย หาแนวเฮ็ดละบาดนี้ บ่ได้อยู่ซื่อๆล่ะ อยู่ซื่อๆมันเมื่อย อาทิตย์หน้าค่อยสิไปเฮ็ดงาน ฝนตกปรอยๆนะเนี่ย <laughs> เบิ่งพี่น้องใส่บ่หยังได้ใส่ ไอโฟน <laughs> เออ คือสิบ่ได้กวาดดอกใบไม้นี่เพราะว่า อากาศมันโล่งๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ย่านเจ้าของบ่สำบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเอาเอา เป็นหยังล่ะบัดนี้ ตื่นนี่หยัง มันแล่นคักแล่นแหน่แท้แมวแหม <laughs> โอ้ เออ ตื่นฮอดเจ้าของเรือนเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ